กูรูเลขเด็ดสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะคลิปนี้เป็นแนวทางของหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP แนวทางหวยฮานอยวันนี้จะมีเลขเด็ดอะไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางความน่าจะเป็นของตัวเลขโดยเก็บจากสถิติและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการชมทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ทางหวยฮหาหนอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ v ี p อวดประจําวันที่17ธันวาคม2566เลขเด่นวันนี้5 4ตัวเจาะ0 1 หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสี่หนึ่งห้าสองห้าสี่ 6 2สองหกห้าเก้าสี่และเก้าหกชุดสามตัว 4ี่ห้าสามห้าหหนึ่งสสี่สองหนึ่งหนึ่งสองและ3ามสี่หนึ่งเป็นแค่เพียงแนวาทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องกูรูเลขเด็ดด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะถ้าชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลยนะคะ